สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงช่วง 3 เดือนหลังนะคะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา 2564 นี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้จะสำเร็จหรือไม่ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ ชาวราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน สำหรับไพ่พรหมญาณคุณเกิดเดือนไหนเป็นคนราศีนั้นค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่สัจธรรมค่ะ ตามมาด้วยไพ่เทพพระจันทร์และใบสรุปคือไพ่พระแม่ปราวตีนะคะ สิ่งที่เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในช่วง 3 เดือนหลังที่จะมาถึงนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรักความผูกพันระหว่างครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักของสามีที่มีต่อภรรยาและบุตรนะคะ ความรักของคุณแม่ที่มีต่อลูก ความรักความผูกพันของลูกที่มีต่อแม่บุพการีนะคะ คือในชุดนี้ค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ธรรมะในการครองเรือนค่ะ การดูแลใส่ใจกันนะคะ เป็นเรื่องของ คนที่เคยผ่านความทุกข์ความยากมาก่อนนะคะ แล้วมีแนวทางการใช้ชีวิตโดยยึดมั่นในคุณงามความดี มีธรรมะนะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ทำให้คุณเนี่ยค่ะสามารถผ่านความทุกข์ความยากความลำบากมาได้ แล้วก็เข้าถึงความสุขความสงบอย่างแท้จริงค่ะ ไพ่สัจธรรมยังบ่งบอกถึงคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคุ้มครองค่ะ เคารพนับถือหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แล้วก็หลวงปู่ดู พระเกจิอาจารย์ดังๆมากมายค่ะ และยังหมายถึงคนที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะการสวดคาถา พาหุงมหากา คาถาชินบัญชร คาถาเงินล้าน คาถามหาจักรพรรดินะคะ เป็นคนที่มีเมตตาสูงค่ะ เห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็อดที่จะช่วยเหลือเขาไม่ได้นะคะ มีความเป็นผู้ให้อย่างไม่มีประมาณค่ะ ให้ใครไปแล้วหรือว่าช่วยเหลืออะไรใครไปแล้วเนี่ย ไม่เคยคาดหวังสิ่งตอบแทนเลย แล้วก็ชอบให้ธรรมะคนค่ะ ชอบสอนคน ชอบเป็นที่ปรึกษา มีจิตใจเหมือนพระค่ะ เป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีค่ะ ไพ่เทพอาจารย์นะคะ บ่งบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะ คุณมีทั้งพลังความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยค่ะ คือพลังงานด้านบวกเนี่ยหมายถึงการใช้ความรู้ความสามารถ การใช้ศิลปะนะคะ หรือว่าความสามารถพิเศษ ความชอบพิเศษ พรสวรรค์ในตัวคุณเนี่ยค่ะอย่างเช่นในเรื่องของ การประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าคนที่มีความปราณีตพิถีพิถันทำอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดอ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะหรือว่าศิลปะหัตถกรรมและยังรวมถึง งานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนักร้องนักแสดงงานออนไลน์ ความสวยความงามนะคะเครื่องประดับ วงการแฟชั่นหลากหลายรูปแบบค่ะที่เป็นพลังงานด้านบวกนะคะในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ความสุขส่วนตัวเนี่ยค่ะมาตอบโจทย์ในเรื่องของรูปแบบอาชีพนะคะสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ข้อควรระวังอีกด้านหนึ่งอะค่ะหมายถึงเป็นคนที่เก่งนะมีพรสวรรค์ แล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่บางครั้งขาดความเชื่อมั่นหรือว่ามีความลังเลสงสัยมีความกังวลใจสูงอะค่ะทำให้การตัดสินใจเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะขาดความชัดเจนนะคะแต่ชุดนี้นะคะถ้าคุณสามารถดึงศักยภาพของคุณนะคะออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากถึงมากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะนะคะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารออนไลน์ทุกชนิดนะคะการตลาดออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการประชาสัมพันธ์การเป็นตัวแทนนายหน้าการค้าการขายทุกชนิดดีหมดเลยค่ะไพ่พระแม่ปารวตีนะคะยังบ่งบอกว่าถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะคุณมีลูกที่เก่งอะค่ะมีบุตรที่เป็นอภิชาตบุตรมีลูกที่แบบเป็นเด็กมีบุญมาเกิดอะค่ะจะเหมือนกับเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับคุณหรือว่ามาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณได้โดยเฉพาะในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจนะคะแต่ถ้าคุณเป็นลูกอะค่ะแล้วคุณยังไม่มีความมั่นคงในช่วงปัจจุบันนะคะถ้าคุณต้องการคำปรึกษาต้องการคำแนะนำหรือต้องการความช่วยเหลือค่ะคุณแม่ของคุณเนี่ยค่ะหรือว่าผู้ใหญ่ที่บ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะท่านจะให้ความเมตตาคุณมากเป็นพิเศษไม่ว่าติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยค่ะก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะชุดนี้ การเงินถ้าทำงานประจำเนี่ยค่ะก็ถือว่ามีความมั่นคงประสบความสำเร็จนะคะแต่ถ้าคุณทำงานประจำควบคู่กับอาชีพเสริมงานอิสระนะคะหรือว่าคนทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะแล้วก็ คนทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่ามีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของการค้าการขายงานออนไลน์หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการพูดทุกชนิดอะค่ะ อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงทุนสูงนะคะแต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการให้ความรู้นะคะการพูดโน้มน้าวจิตใจ การให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับประชาสัมพันธ์นายหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ทำรายได้ที่ดีให้กับคุณได้ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยค่ะ ถ้าคุณบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะ การเงินนะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบชัดเจน แต่สิ่งที่ได้เลยนะคะ คือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ อาจจะสะดุดติดขัดในช่วงเริ่มต้น ในช่วงที่ผลงานของคุณน่ะยังไม่สำเร็จนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่งานของคุณน่ะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะค่ะ จะสร้างรายได้ที่ไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะ เป็นรายได้ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอดชีวิต หรืองานที่ทำให้คุณสามารถทำที่บ้านและดูแลลูกได้ หรือลูกสามารถทำงานที่บ้านแล้วก็มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้จะเป็นงานลักษณะนี้นะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงทุนสูงค่ะ แต่ว่าเน้นในเรื่องของความรู้ความชำนาญประสบการณ์ส่วนตัวความชอบ พรสวรรค์ ความพิเศษในตัวคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณถ่ายทอดออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลงมือทำค่ะ แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของงานลิขสิทธิ์ทางปัญญานะคะ ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขายคอร์ส การทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าการสอนออนไลน์นะคะ คือหลากหลายอาชีพ และยังหมายถึงงานดูดวงออนไลน์ในชุดนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การเงินสรุปว่าก็มาจากการงานนะคะ ถ้าคุณมีช่องทางรายได้ที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้น การเงินของคุณก็จะดีขึ้นตามมาค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชุดนี้สำหรับคนโสดนะคะยังอยู่ในช่วงที่สถานะความรักยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่ระแวดระวังตัวเองสูง เข้าใจในเรื่องของสัจธรรมค่ะ ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วตัวคุณเองค่ะ ก็อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เคยถูกคนรักทรยศหักหลัง ยังมีความรู้สึกยึดติดกับอดีตที่ผ่านมานะคะทำให้คุณเนี่ยค่ะก็ เขาเรียกว่าปกป้องตัวเองสูงอะค่ะไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง เวลาที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจมากนะคะ ในชุดนี้นะคะ ถ้าต้องการจะให้ความรักของคุณเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จนะคะ สมหวังควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ควรตัดสินใจเองโดยลำพัง คือเรียกว่าถ้าผ่านผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่สำหรับคุณนะคะ อาจจะทำให้ความผิดพลาดเนี่ยมันน้อยลง และที่สำคัญค่ะ ความรักของคุณจะมั่นคงก็ต่อเมื่อการงานการเงินของคุณมั่นคงดีแล้ว แต่ความโชคดีในเรื่องของความรักสำหรับคุณนะคะ คือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากค่ะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะ แล้วก็มีคนเข้ามาตลอดในเรื่องของความรักนะคะ ข้อควรระวังก็ในเรื่องของความสับสนกังวลใจ อย่ารักใครด้วยความสงสาร อย่ารักใครเพราะความใจอ่อน อย่ารักใครหากคุณยังไม่มั่นใจค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ครอบครัวค่อนข้างจะอบอุ่นค่ะ เป็นครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่ ลูกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ ดำเนินชีวิตแบบใช้ธรรมะในการครองเรือนนะคะทำให้ชีวิตของคุณนะคะมีความสุขแบบเรียบง่าย แต่ว่าเป็นชีวิตที่มีคุณภาพอะค่ะเป็นเขาเรียกว่า มีคุณภาพสูงอะค่ะในเรื่องของครอบครัวการใส่ใจดูแล การสอนลูก การมีเวลาให้กับครอบครัว หรือลูกที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาต่อบุพการีต่อญาติผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวที่มีความผูกพันกันมากนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ ในเรื่องของความรักจัดว่าดีนะคะสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครแต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรนะคะ ชุดนี้นะคะ ลองขอพรจากพระนะคะ หรือ สวดคาถาชินบัญชรนะคะ คือต้นคาถาชินบัญชรค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะคะที่เคยแนะนำเจ้าชะตาที่มีลูกยากและอยากมีลูกนะคะ ก็คือคาถาชินบัญชรค่ะ เบื้องต้นน่ะ ปุตตะกาโมระเพปุตตังอะค่ะธนกาโมระเพทนังอะค่ะ บทนี้ค่ะจะ ความหมายของบทนี้ค่ะคือผู้ใดปรารถนาบุตรจะได้บุตรสมความปรารถนาค่ะ แล้วก็จะเป็นเด็กที่มีบุญมาเกิดอะค่ะ แต่ว่าก็คือว่าให้เราอะค่ะปฏิบัติบูชา ขอพรจากพระสงฆ์อะค่ะ ขอพรจากพระสงฆ์ที่เราเคารพนับถืออะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตนะคะครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอะค่ะ ขอให้ได้มีบุตรสมความปรารถนา ขอให้เด็กมีบุญมาเกิดเป็นลูกของคุณอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ปรารถนาบุตรนะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ มีโอกาสจะได้บุตรสมความปรารถนา แล้วก็เป็นเด็กมีบุญมาเกิดด้วยค่ะไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศนะคะ เด็กที่นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของความรักชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ และคุณมีครอบครัวค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ ในเรื่องของสุขภาพข้อควรระวังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ หรือว่าความคิดมากคิดเยอะ แต่ก็เป็นเพียงข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าคุณมีความกังวลใจนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับหรือว่ามีความสับสนนะคะ ลองสวดมนต์ นะคะลองไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญดูค่ะจัดสมดุลดีๆค่ะในรูปแบบของการดำเนินชีวิตพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างเพียงเท่านี้ค่ะก็จะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยทั่วไปแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนแข็งแรงค่ะไม่ได้แบบเจ็บป่วยอะไรมากมายค่ะ ค่ะก็หากวันนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ